ที่สำคัญก็คือตอนนั้นหน้าร้อนฮ่องกงร้อนมาก คือแป๊บเดียวก็แบบเหงื่อไหลซึม วันนั้นก็เลยนี่ค่ะลองใช้เลยผลิตภัณฑ์สปอนเซอร์ของเรา นี่
ก่อนชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และแสดงความเห็นกันมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มาดูกระแสนะคะมีกระแสหนึ่งที่บอกว่าอยากให้น้องนะคะไปร่วมงานกับ Miss Grand Thailand นะคะกับคุณณวัฒน์นะคะก็มีกระแสนี้ออกมาเช่นกันนะคะในโอกาสนี้นะคะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดนิวว่าเป็นไปได้มากเลยทีเดียวนะคะเนื่องจากน้องเฌอเอมนะคะยังคาดสายสะพายนะคะ Miss Grand ลำพูนอยู่นะคะยังดำรงตำแหน่งเป็น Miss Grand ลำพูนแล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็น Miss Grand ขวัญใจเชียงใหม่ก็คือน้องยังมีนามสกุลเป็น Miss Grand อยู่แล้วก็ต้องปฏิบัติหน้าที่นะคะ1ปีนะคะช่วยเหลือกอง Miss Grand ลำพูนลำปางนะคะเพื่อเฟ้นหาสาวงามนะคะที่จะมาประกวดใน Miss Grand Thailand 2024 นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยน้องยังได้รับนะคะรางวัล Best Seller นะคะในช่วงที่มีกิจกรรมและได้ไปท่องเที่ยวฮ่องกงนะคะกับ Miss Grand Thailand นะคะหรือว่าไปกับบอสณวัฒน์นั่นเองนะคะในโอกาสนี้นิวคิดว่าน่าจะได้มีการพูดคุยกันนะคะในเรื่องต่างๆที่ผ่านมาจนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะนิวว่าความเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ความมีเหตุผลนะคะแล้วก็ตอนนี้ เรื่องอารมณ์ต่างๆเนี่ยก็น่าจะตัดหายไปหมดแล้วก็เหลือเพียงแต่ความผูกพันนะคะที่เคยร่วมงานกันมาเหลือแต่ความดีนะคะที่เคยร่วมทำกันมาไม่ว่าจะเป็นการผลักดันนะคะการเพิ่ม skill นะคะให้กับน้องนะคะ จากผู้ใหญ่นะคะสู่เด็กนะคะเป็นการสอนนะคะก็จะมีเรื่องที่ดีๆมากมายนะคะที่ ได้อาจจะได้พูดคุยกันนะคะอีกครั้งหนึ่งตอนไปฮ่องกงนะคะเพราะฉะนั้นนิวว่า โอกาสนะคะในการร่วมงานกันนะคะมีอย่างแน่นอนโดยเฉพาะนะคะ พ่อเอะนะคะจาก Miss Grand หมอลำ Rising Star นะคะก็อยากร่วมงานกับน้องเฌอเอมเป็นอย่างมากเลยนะคะ อาจจะใช้โอกาสนี้นะคะเนื่องจากแกรนเนี่ยจะต้องมีการแสดงคอนเสิร์ตนะคะของหมอลำ Rising Star ทั้ง3คนนะคะที่ได้รับรางวัลอาจจะต้องมีการจัดกิจกรรมนะคะถ้าหากบอสเนี่ยสามารถใช้โอกาสนี้นะคะในการดึงตัวน้องเฌอเอมนะคะมาตามความ ต้องการของพ่อเอะนะคะที่อยากจะร่วมงานกับน้องเฌอเอมนะคะเข้ามาแสดงในการ ถ่ายทอดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ของ Miss Grand Thailand นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง เราก็คอยติดตามดูว่าน้องเฌอเอมนะคะจะได้มีโอกาสมาร่วมงานกับกอง Miss Grand หรือเปล่า ตามที่นิววิเคราะห์นะคะ นิวคิดว่าถ้าหากมีก็อาจจะได้มาร่วมในงานนี้แหละนะคะ Miss Grand หมอลำ Rising Star แล้วรอดูบทบาทของน้องเฌอเอมพ่อเอ๊ะนะคะจะมอบบทบาทอะไรให้ การร้องเพลงจะเป็นอย่างไรนะคะ น่าติดตามเป็นอย่างมากเลยนะคะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่มาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะเข้าไปดูไลฟ์นะคะต่อของน้องเฌอเอมในรอบเวลา 20 นาฬิกานะคะ ก็เข้าไปให้กำลังใจนะคะ เข้าไป F ของให้ทันกันด้วยนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์นะคะ ความคิดเห็นที่ด้านล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวนิวก็เข้ามาอ่านแล้วก็จะได้เป็นการเปิดการมองเห็นให้เพื่อนๆคนอื่น มาดูคลิปนี้ด้วย วันนี้ขอบคุณมากๆ ลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ